เมื่อวาน มีสองสาว ออกมาจากเซเว่น
เหรอ
ซื้อถุง ซื้อของเบลอไอ้ ถุงเบลอเลย
ไหน
ให้นั่น ให้นี่มานี่
มีโรคเล่าเหรอ
เออ นี่ ให้นี่สองถุง
มันไม่ค่อยชัดเป็นเพราะอะไร
เออไม่ชัดมัน จอมัน จอมันร้าวไม่ชัด มันร้าว เห็นป่ะนี่ ข้าวสวยหอมมะลิ แล้วก็ กับ
คือเสียงไก่ทอดกรอบ
เรียกอะไร ไก่ทอดกรอบ กล้วย กล้วย กล้วย
แล้วมีนั่งที่นู้นน่ะมีวัดทับใต้เท้าน่ะแวะไปกินดิ
นี่ เออใช่วัด ที่บ้านแพ้วก็มีดนตรีมีดนตรีด้วย
ไม่ค่อยชัดแล้วเนี่ย
เออไม่ใช่แล้ว นี่ขนม ขนมด้วย อะไรอีกนี่ ข้าวสวย สี่กล่องนะ
ใครให้
คนใจดีสองคนเมื่อวานนี้ ผู้หญิงไทยใจดีให้มา
เพื่อนเขาใจดีเอาไปซื้อไป ซื้อกาแฟซองอะ
โอ้ไม่
ฮะ
เอาไม่เอาไม่เอา
เอา
ไม่เอาไม่เอา
5 บาท
ไม่ ไม่เอาไม่เอา นี่ก็ใจดีให้ ตั้ง 5 บาทเนี่ยโอ้ไม่ไหวแบบนี้ กินแล้วเอาไปกินเลยนี่ข้าว
อิ่มแล้ว ไว้ทำเถอะ
แบ่ งกันแบ่งกันกิน
เดี๋ยวไปกินเถอะ
โอ้ไม่ไหว เนี่ย เอ๊ะมันไปไหนแล้ว เมืองเจดีย์ใหญ่ อืม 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 ฮะไปไหนนะ ตา เจอตาคนไม่ได้ ภาพมัวมัวเลย
ต้องให้แว่นฟังดูว่าเสียงติดก่อนนะ
อืมใช่ใช่โอ้
ฟังดู ป้าให้ป้าเป็นสักขีพยานนะ
เออใช่ใช่ใช่
ถ้าติดคือว่าทำแล้วใช่ป่ะ
อืมใช่
ว่าทำแล้วจริงๆอะดูนะ
เออใช่
ฟังเสียงก่อน แต่อย่าเอาชนะเอาติดนะดู
โอ้ เออดูดิ
เป็นไงเก่งครบป่ะ
อืม โอ้
ต้องทีอะ
เออ อืม โอ้ โอ้เยี่ยม รุ่น รุ่นไหนนี่
แต่ว่ามันของเทียมมันดับง่ายหน่อย
เออใช่ อืม
เนี่ยดูทีนะตอนติดเนี่ยถ้าติดได้ก็ใช้ได้
เออใช่ อืม โอ้รุ่น รุ่นไหนนี่ รุ่น อืม มือ มือสอง มือสองมือสามหรือมือสี่อ่า อ่า อืม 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 เออ
ดาวไปทำก็ได้เก็บปลาเนี่ย
เออใช่
มันแรงติดบนแรงคำพูดไง
เออไม่ไหว
ทำไปทำก่อนนะ
เออ วันนี้
แล้วตัวลุกยังไม่มีเลย
วันนี้ไปทำงานป่ะ ฮะ
ฮะ
ไปทำงานป่ะ
ไม่ได้ทำ
เดี๋ยวกูก็จะทำงานที่ สถานีรถไฟนครปฐม
ก็ดีเดือนวันเท่าไหร่
วันละ30
ก็ดี เอาเถอะ
เออ
เดี๋ยวไปดูก่อนซ้อมกันนะมันได้ดับง่ายดับยากหน่อยนะ
เออ เออ วัน
ไอ้เรื่องการติดอะโอเคแต่ตอนปล่อยมือนะ
เออใช่ อืม อืม
มาดูดิได้โอโต้ลูกเพื่อ
เออใช่ อืม
ว่าใช้ได้ไปเติมออโต้ลูกก่อนนะ
เออ
ออโต้ลูกแก้ทางนะ
อืม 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 เอาไปดิอ่า อืม อาหาร แล้วมันจะไปซูมทำไม ถ่ายดูตรงๆก็สิ้นเรื่องนะ นี่ ใจดีให้สองถุงนะ ข้าว นี่ หมูผัด ขนม วาง เอาหน่านะ